กิ๊บบ์พาคุณไปทำความรู้จักกับหาดทรายดำหาดใบลานบาหลีประเทศอินโดนีเซียเหตุใดทรายจึงดำบนหาดสีดำของบาหลีหาดทรายสีดำถูกปกคลุมไปด้วยทรายซึ่งเกิดจากหินที่พุ่งออกมาจากภูเขาไฟของบาหลีหินตกลงไปในทะเลและแตกตัวตามกระแสน้ำแล้วสะสมเป็นทรายสีดำบนหาดทรายสีดำแต่ละแห่งดังนั้น ยิ่งคุณอยู่ใกล้ภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่มากเท่าไรน้ำก็จะเต็มไปด้วยแร่ธาตุและหินจากภูเขาไฟมากขึ้นเท่านั้นและอนุภาคหยาบที่ถูกพัดขึ้นมาบนชายฝั่งจะเป็นทรายสีดำ บาหลีมีหาดทรายขาวไหม ใช่ ในความเป็นจริงชื่อเสียงของบาหลีในฐานะเกาะสวรรค์ในเขตร้อนส่วนใหญ่มาจากหาดทรายสีขาวรีสอร์ทท่องเที่ยวยอดนิยมหลายแห่งสร้างขึ้นรอบๆชายหาดเหล่านี้ ซึ่งหมายความว่าหาดทรายสีดำมักจะมีผู้คนพลุกพล่านน้อยกว่าหาดทรายสีขาว เราคิดว่านี่เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของบาหลีที่คุณสามารถหาหาดทรายสีดำร้างอันงดงามเพื่อพักผ่อนสบายๆหรือมุ่งหน้าไปยังชายหาดยอดนิยมและไปสัมผัสหาดทรายขาวสุดคลาสสิก หาดใบลานอยู่ห่างจากเซมินยักษ์เบราวาคังกูไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร โดยรถยนต์ตั้งอยู่บนถนนเส้นเดียวที่มุ่งหน้าสู่ท่าเรือจิลมนุทางแยกลงสู่หาดใบลานนั้นแคบ ที่ด้านบนของถนนขึ้นเขาที่คดเคี้ยวเมื่อคุณลงมาสู่สวรรค์เล็กๆแห่งนี้คุณจะเห็นว่าทำไมการพักผ่อน สองสาม วันจึงคุ้มค่าหรือมากกว่านั้นหากคุณเล่นเซิร์ฟ ที่พักในปัจจุบันมีราคาที่สมเหตุสมผลมากตั้งแต่ระดับต่ำไปจนถึงระดับกลางถึงสูงมีร้านกาแฟร้านอาหารในทำเลที่ดีที่มองออกไปเห็นเกลียวคลื่นเพื่อพูดคุยและจิบเบียร์เย็นๆหรือทานอาหารที่ปรุงอย่างดีราคาถูก กิ๊บหวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะคะโลกกลมๆของเรามีอะไรให้รู้จักอีกมากมายตามกิ๊บมารู้จักตอนต่อไปได้นะคะ